พอดีมีเศษเชือกใหญ่อยู่นะครับ ไม่ได้ใช้งาน เก็บไว้นานแล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะ ลองเอามาใช้ทำเป็นสะพานนะครับ ทำเป็นราวสะพานแล้วเอาไว้เดินลงสระ เริ่มจาก ไม้ที่มีนะครับ ก็มาตอกเป็นหลักก่อน หลักเอาไว้ค้ำ หัวท้ายนะครับ อันนี้ก็ ทำเป็นหลักค้ำไว้แล้ว มีตัวค้ำล่างอีกทีหนึ่ง กันโยกนะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวลองดึงเชือก สานเข้าหากัน นี่ครับ ตอกหลัก ซ้ายขวา ทางลง แล้วก็ลังเชือก กับเสาหลักประตูนะครับ อีกทีหนึ่งเพิ่มความแข็งแรง นี่ สะพานเดี๋ยวเสริมใหม่อีกที ยังเดินได้สบาย พร้อมกับเชือกช่วยชีวิต เผื่อมีใครตกน้ำ ว่ายน้ำไม่เป็นเรามีเชือก นี่ โยนลงไปได้เลย สบายใจได้ ไม่ต้องกลัวแล้วว่าใครจะตกน้ำเป็นอันตราย พอดี ที่บ้านมีเด็กเยอะ เลยต้องทำกันไว้ครับ ได้สะพานสวยด้วย